แบบฝึกหัด แปดจุดแปด โจทย์ปัญหาการหารนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท ต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นนะคะ โจทย์ถามนะคะก็คือต้นกล้าขายแซนด์วิชได้กี่ชิ้นนะคะ โจทย์บอกต้นกล้าขายแซนด์วิชได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิชราคาชิ้นละ แปด บาท เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น สามร้อยยี่สิบแปด จำนวนเงินนะคะ สามร้อยยี่สิบแปด แล้วก็หารด้วยราคาแซนด์วิชนะคะ วิธีทำนะคะ ต้นกล้า ขายแซนด์วิช ได้เงิน สามร้อยยี่สิบแปด บาท แซนด์วิช ราคาชิ้นละ แปด บาท ต้นกล้า ขายแซนด์วิชได้ สามร้อยยี่สิบแปด หารด้วย แปด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ คำตอบนะคะ สี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ครูจัดนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนเป็นแถว เก้า แถว แถวละเท่าๆกัน ครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คนนะคะ โจทย์ถามครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คนนะคะ โจทย์บอกครูจัดนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนเป็นแถว เก้า แถว แถวละเท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจำนวนนักเรียนนะคะ ห้าร้อยห้าสิบแปด หารด้วยจำนวนแถวนะคะ ก็จะได้เท่ากับวิธีทำนะคะ ครูจัดนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบแปด คนนะคะ จัดนักเรียน เป็นแถว แถวละ เท่าๆกัน เก้า แถวนะคะ ครูจัดนักเรียน ได้แถวละ ห้าร้อยห้าสิบแปด หารด้วยเก้านะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสอง คนนะคะ คำตอบ หกสิบสอง คนนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขียนส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์บอก ประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ แม่ค้าซื้อผ้าเช็ดหน้า เจ็ดโหล ราคาโหลละเท่าๆกัน เป็นเงิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท ผ้าเช็ดหน้าราคาโหลละกี่บาทนะคะ โจทย์ถามก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ผ้าเช็ดหน้า ราคา โหลละ กี่บาท โจทย์บอกนะคะ แม่ค้า ซื้อ ผ้าเช็ดหน้า เจ็ดโหล ราคา โหลละ เท่าเท่ากัน เป็นเงิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจำนวนเงินนะคะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วยจำนวนผ้าเช็ดหน้านะคะ เราก็จะได้วิธีทำ แม่ค้า ซื้อผ้าเช็ดหน้า ราคา โหลละ เท่าเท่ากัน จำนวน เจ็ดโหล แม่ค้า ซื้อผ้าเช็ดหน้า เป็นเงิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท ผ้าเช็ดหน้า ราคา โหลละ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ คำตอบ สามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ชมรมแม่บ้านแห่งหนึ่ง ทำตะกร้าหวายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อัน จัดส่งให้ร้านค้า เก้า ร้าน ร้านละเท่าๆกัน ร้านค้าแต่ละร้านได้ตะกร้าหวาย ร้านละกี่อันนะคะ โจทย์ถาม ร้านค้า แต่ละร้าน ได้ตะกร้าหวาย ร้านละ กี่อันนะคะ โจทย์บอก ชมรมแม่บ้าน แห่งหนึ่ง ทำตะกร้าหวาย ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อัน จัดส่ง ให้ ร้านค้า เก้าร้าน เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ จำนวนตะกร้าหวายนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หารด้วยจำนวนร้านค้านะคะ วิธีทำนะคะ ชมรม แม่บ้านแห่งหนึ่ง ทำตะกร้าหวายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อัน จัดส่ง ให้ ร้านค้า ร้านละ เท่าๆกัน ได้ เก้าร้าน ร้านค้า แต่ละร้าน ได้ ตะกร้า หวาย ร้านละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หารด้วยเก้า ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสิบแปด อันนะคะ คำตอบ สองร้อย สิบแปด อันนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ พ่อมีกล้าทุเรียน หนึ่งพัน ต้น นำไปปลูก แปด แถว แถวละเท่าๆกัน พ่อปลูกกล้าทุเรียนแถวละกี่ต้นนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น จำนวนกล้าทุเรียนนะคะ หารด้วย จำนวนแถวนะคะ วิธีทำ พ่อมี กล้าทุเรียน หนึ่งพัน ต้นนะคะ นำไปปลูก แถวละ เท่าเท่ากัน ได้ แปดแถว พ่อปลูก กล้าทุเรียน แถวละ หนึ่งพัน หารด้วยแปดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้น คำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้นนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ แม่บริจาคปลากระป๋องช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง กระป๋อง ใส่ปลากระป๋องในถุงยางชีพถุงละ หก กระป๋อง ได้ทั้งหมดกี่ถุง ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น จำนวนปลากระป๋องนะคะ หารด้วย จำนวนที่นำใส่ถุงยางชีพนะคะ วิธีทำนะคะ แม่ บริจาค ปลากระป๋อง ช่วย ผู้ประสบภัย น้ำท่วม จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง กระป๋อง ใส่ ปลากระป๋อง ในถุง ยางชีพ ถุงละ หก กระป๋อง ได้ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วยหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ถุงนะคะ คำตอบ เจ็ดสิบสอง ถุงนะคะ